ไม่กลัวกลัว
บ้านๆเลยนะครับ
แหม นี่ตรงนี้เนี่ยน้ำยังไม่เป็นแพว่ะ เป็นแพ
นี่ครับ ลูกทุ่งบ้านๆ
เข้าไปแล้วหน้าไป
มีกุ้งด้วยครับ อันไหนกุ้งเถอะ
เดี๋ยวเอาออกก่อน
กุ้งหมดไปแล้วไงเบื้องแรกอ่ะ
นะ
โอ้โห บ้านๆครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับกลางทุ่งนะครับผม
ให้ตำรวจตรวจเยี่ยวได้หลมเสียสิ
เออบัตรด้วยไหน ไหน หันมาโยชิครับผมฝากติดตามเขาด้วยนะครับ ไหนผู้ติดตามไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ช่วยหน่อยครับผม ช่วยดันหน่อยครับ นิสัยดีครับผม
สวัสดีครับ ถ่ายป่ะน่ะ
เขาถ่าย ผู้ติดตามไม่ขึ้นฝากกด subscribe เขาด้วยครับผมช่อง YouTube โยชิ Channel นะครับ
มันมันมันดีผมนะบอกพี่โยไม่ต้องคิดมากเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเออทำไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ พี่แป๊ะเหมือนกันฝากติดตามด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผม
เท่าเดิม
น้องพลอยได้ได้ติดตามโยชิป่ะ
เนี่ยยากำลังค้นหาอยู่เลย
โอ้โหนี่บอกให้ติดตามตั้งนานยังไม่ติดตาม
ไอเราที่ติดตามเขาอยู่
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทยลูกโยชิ Channel
พี่มันต้องลงตีมิมด้วยนะถ้ามันลงว่าโยชิมันไม่ขึ้นเลยโยชิ Channel
ต้อง อย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ โยชิ Channel
ไหนอะยังหมุน เนี่ยมันไม่มี จะมาจู้ทำไม
โอ้โหเด็กๆรีบไปยกมานะครับผมดักยังไม่ถึง ยี่สิบนาทีเลยครับ
เนี่ยเหยื่ออย่างดี
เหรอ
ครับ กุ้งเข้า
อันนี้สูตร
สูตรสูตรผม
สูตร สูตรโยชินะครับ ไข่กับอะไรนะโย
ไข่กับหัวอาหารปลาดุก สวัสดีครับ
วันนี้มาหาตัวเล็กด้วย
เออ
มันจะได้จริงไหมเนี่ย
รอให้มัน
ใส่น้ำยัง
อาหารมันนั่นก่อน
ให้มันเหนียวๆยัง
ครับแล้วค่อยเท้า
เอาแล้วก็ไม่ไม่ใส่ก็น้ำอ่ะ
ฮะอ๋อเดี๋ยวมันจะเละสิ
เอ้า
อืม
ไม่ได้สูตรหนูนะสูตรพยองหนู
อ่าสวัสดีคนครับผม อันนี้จะดักปลาซิวเนาะ
กุ้งกุ้ง
สารพัดปลาเลยเนาะทั้งปลาซิวและกุ้งนะครับ อันนี้เหยื่อของโยชินะครับผมมีไข่เป็ดสองฟองนะครับ แล้วก็อาหารปลาดุกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าลองลองสองสูตรนี้นะครับผมผสมกัน
หนูจะลองตกปลาบ้าง
แต่ผมยังหาที่ห่อ
เดี๋ยวเรามา มาดูกันนะครับว่ามันจะติดไหมแกเอ้ยมันมีของของเก่ามีอยู่
ที่ห่อไอ้หัวอาหารอยู่ตรงไหน
สองอันนั้นไหนอ่ะ
ก็เนี่ยไอ้ที่พี่ลือๆมา
เออเนี่ยมีห่อห่อสองอันเนาะ เออมีสองอันก่อนร้องก่อนตรงไหน
ไม่ใช่จระเม็ดมากินนะดูดิ
โยชินะครับผมฝากติดตามช่องเขาด้วย
ครับ
YouTube นะครับโยชิ Channel แล้วนู่นผ่านแปะครับผม
จระเม็ดมีด้วย
ลงข่าย
มาด้วย ตีลายเอาพุงออกมานี่แหละ
<laughs>
เอาพุงออกมาทำไม
โอ้พี่พี่ก็อ้วนหน้าดูเลยว่ะช่วงเนี้ย ไหนป่ะ
ไม่มีอ่ะ
อืมแกดึงที่ดึงเออกางก่อนกางก่อนแล้วก็เอาเหยื่อเข้าไปใส่พี่มัดเองไงนี่พี่แต่งเอง
อ๋อ เนี่ย
เออ
เราจะใส่ไงอ่ะ
ก็เอามือตอดเข้าไปที่รูน่ะ
อ๋อ มันก็ต้องเอาถุงออกมาก่อนน่ะ
ไม่ต้องเอาออก
ฮะ
เอาหัวหารปั้นเข้าไปไอ้ตัวนี้มันเป็นหูรูด เอามือมือต่อตอนเข้าไปสองสองมือก่อน
แต่ว่ากู
รูดหูไว้ก่อนดิรูดหูก่อนรูดหูข้างอ้า เออมันเป็นเงินกระตุก
รู้นิดเดียว
เออแค่นั้นก็พอได้กิน
โอ้ยเจ๊เนาะ เจ๊หนูลงได้ไหม
อย่ายุ่งเลย
อย่ายุ่งเจ๊อย่ายุ่งกันนะ
นู่นไปเอาของไอ้โคมันไปที่มัน
ไม่น้อยใช่ป่ะอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ฮะ
ไม่น้อยเนาะ
ไม่น้อย
เกลียด
กับเดี๋ยวปั้นมันเข้าแม่
ไอ้หนูโอ้โหจะจิ้มตาลุงเบ็ดอ่ะ
เอามาสูบ
อืมนั่นแหละห้อยอย่างนั้นน่ะ
พอไหม
พอ
ไปลูกแรกหมาน
อันหมานะคะ
ลูกแรกหมานอยู่แล้ว
ตรงไหนนะ
พักเดียวเนี่ย
อยากลงในนี้ดิ เห็นไหมน่ะมัน
เออเบ็ดนี้มันเนี่ยหมอเดี๋ยวจะไปเกี่ยวเข้า
มีดิเดี๋ยวหมูขึ้นก่อน ปลาไม่กินเลย
เก็บเพอะเบ็ดหนู
ไม่เก็บอะลุงพาน ผมจะตกปลา
เขาดักกันตื้นๆอย่างนี้แล้วโย
อย่างนี้แน่
ที่เขามาดักกันนะนะ
อ่าไอ้พินนี่ เดี๋ยวจะเออจริงเองว่ะ ไอ้ กุ้งมันจะอยู่ มันจะขึ้นมันลิงพี่
อืม
เพชรดักกูไม่เป็นแล้วซื้อมาโคตรน่าด่าเลย
เชื่อผมที่
เอาเลยนะ
ก็ไอ้ที่มันได้ไปมันแค่วางแพะแพะแพะไว้เฉย
เดี๋ยวพี่จับไปก่อน ดูดิมันขึ้นนั่นถูกป่ะ
ไปไหนต่อ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนู่นเลยเรา
อืม
เตะปลาเลยนึกขึ้นมา
ลึกตรงนั้นเอง
โอ้โห
ลึกแค่ตรงนั้น
โทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ได้ออก
จริงเท้าหนู
ได้อย่าเพิ่งปล่อยดึงไปดึงไปก่อนดึงไป ดึงไปก่อนอย่าปล่อยนะ
มันจะเรียกเขาเป็นตาย เขาตาย
ดักเงี้ย
ไม่ไปงง่าย ลึกวะนะโย
ไม่ลึก
ไปค่อยๆไปเอาไม้ไปเรื่อยๆอย่างไงอย่าไปทิ้งนะเดี๋ยวจะได้ดึง
แค่คอแค่
ได้ดีชั่วคราว
ยังไม่ต้องปล่อยต้องมืออะดึงไปก่อนดึงข้ามไปก่อน
ไม่มีถั่วหรอก
ไม่ต้องขยง แค่นี้
เชื่อผมสิบอกบอกไม่มิดก็ไม่มิดสิ
ไม่รู้ว่าปลาอะไร
โอ้
อยู่นี่แหละ
อ๋อ
กะวงนี้ไว้นี้อะไรเงี้ย
ไหน
กะวงไว้กะวงไว้แค่นี้อะไรเงี้ย แล้วมีปลาช่อนเลย
เฮ้ยปลาอะไรขึ้นนะแป๊ะระวังเด้อ
พี่เชื่อไหมเขาทอด วันแรกโลสาม วันที่สองโลครึ่ง ปลาช่อนอ่ะ
อืม
แล้วไม่ใหญ่ตัวผมเอาไม่ได้
นะเห็นไหมแกเห็นลูกปลาไหม อาหารปลาดุกกับไข่ สำเร็จ และแถมยังไม่หมดด้วย นะพ่อเนาะ
เก็บแบบไม่ต้องลงน้ำครับผม โอ้โหพอได้อยู่ เดี๋ยวย้ายหม่องครับ ไปเจอแหล่งใหม่ เพียบเลย ปลาซิวทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้กุ้งนะครับกุ้งตัวดีๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นไง ชมก่อนชึบ โอ้ หลายอยู่หลายอยู่ อือหือ
เอาขึ้นนอนเดียวกันดีดีดีจะหล่นหนูนามีไง
โอ้กุ้งตัว
มัน
ค่อยๆ
ใหญ่
เอาแมวขึ้นไปยัง
แห้งค่อยๆไปแล้วกัน ห้อยไปงั้นน่ะ
ไปช่องเนี้ยไหม
ไหน
เออนั่นแหละ ไปถึงโค้งนั่นเลยโอ้โหกุ้งทั้งนั้นเลย
โอ้ตัวใหญ่อะ
นี่ครับผม กำลังเต้นดึงๆนี่ครับ
ต้องต้องจัดแล้วล่ะกุ้งเต้นอ่ะ
นี่ครับผม
ไปจัดมา ไป บ๊ายบาย
ช่วยกันดูอันนี้เดือนเดี๋ยวตก
โอเค เดี๋ยวมันตก
ต้องแล้วมันพันก็ปล่อยมันดิ ซื้อมาใหม่เหรอเนี่ย ใช่ไหม ตาใหญ่
ใจหมด
ตกใจอะไร
ใจ
อ๋อเบ้าตรงนี้ลึกนี่หว่า
จะถ่ายดีเรื่องเกิดไม่ติดถ่าย
เฮ้ยเฮ้ย พี่ว่าปลาซิวก็กุ้งไงกินดีสุดแล้ว <laughs>
โอ้ น้ำตื้น บอกแล้วไม่ติดอายเขาแล้วพี่เฮ้ย
เฮ้ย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 
กระดิ่ง <laughs> อีโดด โอ้เป็นกล้ามเลย
โอ้โห
<laughs>
ไอตัวใหญ่ๆมันไปไหนหมดอะงั้นนะ
แม่มันไม่รู้ไปไหนเนี่ย เวน ติดติดกินไม่ได้เนาะ
ปลาเหรอ
ปลา ออกมาแล้วมั้งพี่ ได้ดีสองตัวแล้วนะ ขยง อือหือ
พาน้ำนิ่งพาน้ำนิ่ง
ผมบอกแล้วมันไม่ได้ติดแต่อายเขา
ไปหายทำไมมันมีพลาด
เวรกรรม ไอ้แหยง
ไม่กลัวกลัว
บ้านๆเลยนะครับ
แหม นี่ตรงอันนี้เนี่ยน้ำยังไม่เป็นแพว่ะ อืมเป็นแพ
เดี๋ยวบอกเลยมัน
ล้างดีเลยนะ
ล้างตุ่ม เคยลองยังเนี่ยปลาหลดอ่ะ
ไม่กินนะมึงกินแล้ว
แล้วป้าดูที่ถ้วยกี่ใบลูก
เดี๋ยวมาเที่ยวสนุกเลยให้ตำรวจตรวจเยี่ยวได้หลมเสียสิ
ขาไม่ปิดนะเดี๋ยวมือจะไปแกะโน่น
ไปบ้านบ้านลุงผู้ส่ง เจ้าเข้าแล้วไงหนู
ลงน้ำไหมเดี๋ยวพี่พาปุ้งลง
นอนลูกงั้นนอนหลับปะ จะไปทำอย่างนั้นที่จะไปออกคลิปยังไงแล้วเนี่ยเนี่ยเขามองอยู่เนี่ย
บ้านเนี้ย
นี่ก็เห็นหนูเนี่ยเห็นหนูเนี่ย
เดี๋ยวไปเลี้ยว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะตัดแล้วลุงจะส่งมาให้ดูนะว่าเห็นหนูไหมอ่ะตอนนี้ เห็นไหม มองที่กล้องอ่ะหนูมองที่กล้อง อ่ะเห็นไหม เห็น เห็นหนูอะกล้องอะ
แล้วมัน
เห็นหมดน่ะ เห็นหมดทุกคนน่ะ
แล้วในเมือง
เห็นหมด
แล้วก็กูตัวยักษ์
อืม <laughs> ลมแรง เบอร์สี่ลงด้วยเนาะ กินข้าวนอนเต็นท์กลางทุ่งนาใครก็ไม่รู้ครับ
มาลงพานเหรอ
พาเด็กๆมาเจ้าของนาไม่รู้เรื่อง โดน
ไปยะ
หืม เขาว่าป่ะหนู
รับทรัพย์แน่นอน กันแน่นอน ไม่มีใครประกันนะ
ฮะ
ไม่มีใครมาประกันนะ
แป๊ะเจ้าของก็มา แป๊ะ แป๊ะ เดี๋ยวก็นาเขามามึงไปยิ่งว่ายน้ำเก่งอยู่ เดินทางกลับครับผม ได้ปลาแล้วนะครับเยอะเลยครับผม กล้องหลังติดมั้ยหนู หนูก็อยากเสียบกล้อง มันมีปลั๊กอยู่เห็นป่ะ
เสียบกับกล้องอ่ะ
เออมันมีมันมีรูอยู่หนู
เรื่องอะไร